หนึ่งนาทีนะ หนึ่งสองเริ่มเลยหนึ่งนาทีนี้น้องโอ๊ตนะคะแปดขวบเท่านั้นเองนี่ตัวเล็กมากๆเลยสังเกตว่าโต๊ะของเรานี่เท่าอกของน้องโอ๊ตเลยไม่ได้เหยียบเท้าเล่นเลยนะคะ อ่า ollie board slide เลยอ่า ollie ขึ้น อ่า pop ollie ลง ramp ollie ขึ้น ollie ขึ้นราวนะคะราวบันได press pull ลง press pull back อ่า ollie อ่า press pull slide ข้าง board slide ลงมา ก็ board slide อ่า นี่ press pull ollie slide นะคะ ตอนนี้กำลังเล่นท่า ollie slide ที่บอกที่แหลมใหญ่กันเลยอ่า
สวยนะฮะภาพเมื่อกี้เรียกว่า
สังเกตจากสีหน้านะคะซีเรียสมากๆเลยซีสมาธิมากๆเลย
เหมือนตั้งอกตั้งใจมากๆเลย
ตั้งอกตั้งใจมากๆเลย
กดดันมากๆนะฮะมาอยู่กับเราสองวัน
เมื่อวานน้องโอ๊ตนะคะได้ที่เท่าไหร่เอ่ยเมื่อวานรุ่นเล็กน้องโอ๊ต
อ่าเมื่อวาน
ที่สองหรือเปล่า
ที่สอง
อ่าน้องโอ๊ตมีดีกรีอยู่ที่สองนะคะเมื่อวานนี้เองนะคะสำหรับรุ่นเล็กวันนี้เรามีการแข่งขันรุ่นเดียวเท่านั้นเองนะมีแต่รุ่นเล็กนะเมื่อวานมีรุ่นใหญ่เยอะมากเลย อ่ารีบบอกสไลด์เลย
น้องน้องโอ๊ตฮะเก่งมากสิวขึ้นนะ
อ่าโอเคหนึ่งท่ายากนะคะหนึ่งท่ายากน้องโอ๊ตเลยอ่าเหยียบนิดนึงนะคะหนูอ่า
ขยับมา น้องๆขยับออกจากสนามนิดนึงนะ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง Press pull back นะคะอ๋อ
อ่าตบมือน้องโอ๊ตด้วยคร
สุดยอดมากๆเลยอ่ะ
ั บ